สว,ส,สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องทีแอลและน้องเอลทีไปโรงเรียนบ่นนี้แม่เดินทางไปโรงเรียนแม่ปิ่นกับซีได้เดินทางไปที่สปป,ปปลาวไปเยี่ยมไปเยี่ยมแม่เท่าพอดีแม่แม่น้องปิ่นบ่บสบายเลยสิไปเยี่ยมแม่อย่างนี้นกน้อยรัก ยูนีมาขึ้นฝนตกแหงขึ้นฝนตกแหงพายุดิเ<ก>มมันมาใช่อะนิเดี๋ยวให้ลังมันแหงกันนะคะเสีอานกใส่ใส่ใสอันนี้ใส่ลังมันขึ้นไปๆไคือเก้า,นาหนี่น้องนกน้อยน่ารักมันมาหิดหางอยวนต้นไม้นี่ไหมต้นไม้นาบ้านของเรามืนขึ้นนี้ฝนตกพายุมาแหงเลยแม่จ๋าหัวมันแตก แม่จไปประเทศลาวยูธาเด้อคันน้ามาบึงดูยูธาเข้าใจปะ่ะจ้าตั้งใจเรียนมีนะท,ที่เรียนหนูมีนะที่เรียนเข้าใจไหมคะจ้าตั้งใจเรียนจริงๆ <c oughs> เพื่ออนาคตไม่ได้ให้เพื่อพ่อแม่เพื่ออนาคตตัวเองเข้าใจไหมคะตั้งใจเรียน แม่มาหาแม่เบิ้งมันขี่ใช่อะอยู่กับปานุค่ะอยู่กับปานุค่ะ้าป้าเปิ้ลถ้าปะเปิ้ลวางปะเปิ้ลกะสิมาหาเพราะว่าปะเปิ้ลเอารถไปเข้าศูนย์เอารถไปจอดศูนย์สิบ่มีรถขี่ก็เลยให้หน้องที่เอาอยู่กับปานุค่ะถ้าป้าเปิ้ลมายุเป็นมู่กันมายุยางนันเฮา,าเน่ยแม่ก็สิไปเยี่ยมแม่เท่าแล้วก็ไปเก็บบรรยากาศมาปั่น ตากับลุงชมพอม่อบรรยากาศนอนนาเดี๋ยวดล่าเดี๋ยวลาปิดเทอมแล้วยังไปเด้อจ้าใกล้จะปิดเทอมแล้วใกล้จะปิดเทอมแล้วเดือนไหนเออแม่มันมีเทอมสองต่ออยู่บประมาเหรอเออมันปิดแล้วมันก็ยังเปิดไม่ปิดบรุนแล้วเดี๋ยวดิล่าจะไม่ไปกับพ่อกับแม่เข้าใจป้ะ,ะจ้าตั้งใจเรียนอย่าดื้ออย่าดื้อได้อยู่กับปนกเด้จับเก็บข้าวเก็บของเตรียมตัวอาบน้ำกัน วิ้ยแม่ตัวนี้มันลืมตาแล้วเนี่ยอันนี้ปากมันเอาลังมันตากแดดอะไรให้มันแหงมันยังบม่มีแดดเลยให้มันแหงแล้วสาวเอาขึ้นไปไวบบอเก้าบรสันเอลทีมันยองนี่หลีเอลทียังตตื่นข่ายมาเมื่อคืนนี้ฝนตกย่างแหงเลยพี่น้องเดี๋ยวให้เบิงบรรยากาศหน้าบ้านฝนตกแหง ทางเขาบานก็สิเละแน่เพราะว่าฝนมันตกแหงมันเป็นขี้ตมนี่อันนี้เขาเทพื้นไหมเทพื้นทางยางไหมบอกให้ขาไงเหยียบขี้ตมเยียบขื้นไปทึงเฮือนพอดีนกมันมาเห็ดห่างยื่นี่ฝนมันตกลมมันพัดลงมา เแม่มันมาหานะให้หังมันแหน้งก็จะเงินเอาใส่นนั้นขึ้นไใไว้ใส่ลังมันขึ้นไปไว้คือเกาบรรยากาศหน้าบ้านเทพื้นเรียบร้อยแล้วเทพื้นเรียบร้อยแล้วเหลือแต่จัดสวนไหมจัดสวนแม่ข้นี้จะต้องตกน้ำฉี่เพราว่พ่ยูแหงมันพ่ตกหรอมันแหง บรรยากาศดีของน้องนาเฮาเฮียมมื้อเสาร์เมื่อวานนี้น้องเป็นกะไปตัดมะกล้วยอยู่ใต้พุ่นตัดมะกล้วยตัดมะปีตัวใดมันแก่กะเอาไปฝากแม่เฒ่าแม่เฒ่าอีลานะยูทาปิดเมจังไปพร้อมเข้าใจบ่กด้อเด้ออยู่กับปานกเด้อจ้างบ่งดันันหลุดแล้วตั้งใจเียเียนนงืก่ง โตมันได้จะได้มีงานทำเข้าใจบ้าไงมาสิได้มีงานเห็ดสิได้มีเงินเดือนอยากได้อย่างก็ซื้อเอว้วนนีงใจเรียนยามคุณครูสอนเข้าใจว่แม่ก็ตนหนังเดีย๋ยวแม่ขึ้นไปอาบน้ําแต่งตัวก่อนจแต่งตัวเก็บของเดินทาง<ะ>ลาก็มีหน้าที่ไปเรียนหาตังให้เรียนหนังสือ หลังจากที่น้องเป็นทรงนั่งที่เหยวยไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วก็สิเดินทางไปซอ,อปปลาวเดี๋ยวแม่พอนี่คไอ้แคิม้วาวไอ้แคิมทำไมได้กินไอจแคกิมยังเลยพี่แม่ชิมหน่อยเราก็สิเดินทางไปซอปอปลาวกันไปเย่เมแมเา่แมเมถ่าเมื่อยแม่เา่ามมาสมสบายก็เลย เมลินมาเยี sucking, Five, six, เ่ยมเราแม่เท่าเทาเป็นหนังแม่เท่าเป็นหนังแม่เท่าเป็นนังสำหรัแม่เท่าแขนแม่เท่าเฮเบิร์กแม่เท่าเป็นยังอร่อยไหมเมาเราคือขายหรอออร่อยมากเลยได้ค่ะพิมก่อนเดินทางเย็นๆย็นี่ครับไปั่นปั่กันแล้วก็กันแล้วก็กัน ลา <onz> <etus> โจลาโจวังเดินบังเดินทางของเราขาใหญ่ก็ลับเรียบร้อยแบ็ดมืิดเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยแบ็ดเบิดนอนหลับแบดเบิดเรียบร้อยตอนนี้เฮาเฮ็ดเอกสารอยู่เฮ็ดเอกสารแล้วก็ท่าท่าแพ ท่าเรือท่าเพนน่ะละพี่นอ้องท่าเพนท่าขาจ้าค้ามเพราะว่าตอนนี้มีรถเทา่ยู่คขั้นเดียวถ้าบ่มีผ่ข้ามถ้าบาเพฟังฟังลาวมาส่งรถยุฟั่งไทยเาวกาสีได้ฝากรถไปน้ำเพฟังลาวใครรับนั่งไม่ได้กระสานเอ้าเอ้าอีเม่โตกีอ่ะโอ้ มันรูขึ้นมานั่งกินยังนี่บ่ะเห็นมานทำโขงก็รูอันนี้เบ่งรูอันี่ยังลูมันทำโขงบ่ะหูคว้าหูคว้าพี่น้องเอาขวดนมมาละตื่นมากับเบอให้เบอร์เอลขณะนอนบ่อิ่มเลยนี่ทำโขงบ่อีพอออกผ่าออกกันนอนประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละเห็นน้ำโขงป่ะเนาะเห็นน้ำโขงอ โกงงน้อเีพ่อพาถอยไปอยู่โฮมทาแพ้บป่านี่ฮะตอนนี้เรากำลังท<ห>าแพ้อืมทาแพู้่นะน้ำเต็มฟั่งเลยนี่น้อง<ห>ป้าขันยีมาจอดจอดจัดจอดวะลูกอ๋อจอดจอดวะสันนอนตื่นไม่โบเอลโบ่ใหัวหน้าพร้อมน้องเอาวทีเทีท่ยวสองคนเลี้ยงลูกสองคน นอนตึ้นไมะขาญงเขานอนประมาณครึ่งชั่วโมงนี่แหละพี่น้องเลี้ยงลูกสองคนบ่ให้บ่เอวเด้บ่่อวะบ่ยากพร้อมน้องที่เอวคือกันเอวกบว่าอวยลูกอีกแหละพี่น้องวะแต่ว่าเลี้ยงไงลีนาะลูกสองคนที่เอาเอลทีบ่คอยให้บ่คอยเอลอยามหอไปเฮ็ดทุร้านุลานี้คือกัน่นก็บ่ค่อย ให้บ่คอยเอวเพคนกัลลินตามภาษาเพื่อนน่ะเราพี่น้องยามเขาไปนันไปนี้แต่ว่าดื้อจังหน่อยขยันยิ้ครับขยันยิ้ขยันยิ้ร้อนร้อนมากเลยพอฝนไม่ตกก็ร้อนมากเลยยิ่มใส่อะไยิ่ทั้งในล่ะอุ้ยโอ้เอาเกลือเตรียมตัวว่ามากินวะนี่เตรีตัวกานทางได้บ่นี่ยเขาซื้อนี่มื่อห้กินเ้างมากินนี่ยังนลำพอนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็วมานั่งทางหน้าเร็วไงเอ้าไม่แหลมไม่แหลมให้ลูกไปมานั่งแถวหนึ่งก็ใช่ใช่เนี่ยไม่แหลมไม่แหลม้องดูเรื่องเลยพ่อนี่เนาะไม่แหลมไม่แหลมเนาะลูกเนาะโอ้นอนบ่อิ่มสำมบ่แม่นบ่แมนแมนโอ้ยหูความเห็นเนาะลูกชายให้หูความ่ะ

ใช่ไหมเนี่เอางนั้นพอเหลืองตาเหลืองตาบ่ถ้ารถข้าเจ้ามาอีกก็ไม่นอนตอนนี้มีรถเท่าคันเดียวไหมบ่มีรถขนส่งข้าวขายต้องท้าแพ้คนออกคนละไม่รู้ตอนไหนเราเห็ีดเอกสารแล้วแล้วมันก็เสียเวลานำแจงสีเราไม่นอนคามไม่รู้ตอนไหนนะครับคามด้านมคอกลางนะหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็เอาจิบหลูกสามชั่วโมงก็มีเนาะตอนนั้นเราท้าอยู่ฝั่งเราเนาะ สามสี่สมงก็มีพี่น้องต้องท่าแพรเพิ่นออกเนล่าท่าให้ครบอยู่นี่ครับให้ครบแพรครบรถรถเขาเจ้าครบเนล่าเวลามันก็เสียเวลาแต่ว่าถ้าไปคำแล้วก็พนมระยะทางครับมันไกลต้องเสียค่าน้ำมันมไปอีกแล้วก็ขี่ย้อนลงมาหาบ้านน้องปิ่นอีกอันนี้จากเบืองการไปกับประมาณหกสิบกิโลไม่ไกลเลยแทบบ่แม่พอแทบบ่ ่แพงนอนตื่นบอกกินฮัทที่เอ๋อได้เอ๋อไปเรียนเราเห็นไอเอ๋อไอเอ๋ไปเรียนมาลาไปประเทศเล่าบาเห็นไอเอ๋อาทิตย์นึ่งขาใหญ่สิได้เป็นโรงเรียนแล้วบอประกับลุงถามว่าตอนนี้ฮะกับสองปีหกเดือนสามปียังให้ไปซ้ำเที่ยวไอเพื่อนมูจควมสกอนไปเรียนเรียนหนองเรียนนะครับานผูมน เรียนรู้กับธรรมชาติวิถีชีวิตก่อนอยู่ในก็เป็นพ่อกับแม่นี่แหละเรียนปะเอางูหัวอยังไงครับผมเดี๋ยวครับผมโอเคเดี๋ยวท่าเรือท่าไปออกกันเด้อร์แม่ยังไปเบื้องลำพงเนาะโอเคไหมโอเคโอเคคุณนอนหัวอิ่มนะสูคุณหน้าตาโอเคไหมโอเค ตอนนี้เขาลงมาแพรบร้อยแล้วพี่น้องลงมาแพแล้วค่ะปลาโอ้น้ำโคงเต็มฟั่งเลยพี่น้องพุน่ะน้ำโคงเต็มฟั่งเลยโอ้ขนาดน้ำรดแล้วได้ิพุนะหอยน้ำเอา้วอะไรลูกเอาเปาชิมด้ยเอาชิมให้ปลากินเลยเอาอะไรที่ไม่ปลากินโอข้าวเหนียวนะ เขาเนียวที่ไม่เปล่าโอ้ใช้เวลาน่าจะบดนเพราะว่าน้ำมันไหลแหงขนาดเลยพี่น้องบุนนะน้ำไหลแหงละกันเฮาขีลมพร้อมมันไหลไปน,น้ำน้ำค่นเฮาขีขึ้นมาพี่มันจงโดนอันนี้น่าจะใช้เวลาบดนบไันใดรอ เอาอะไรให้ปลาเขาเนียนบอกเดี๋ยวค่อยเอาให้มันวางไว้ก่อนเจ๊ไหมโอเคโอเคน้าตอนนี้น้องปิ้นเห็ดเรื่องเข้าซอสปลาไเรียบร้อยแล้วพอดีเคย็ดราพอนยังเห็ดเรื่องอันเอารถเข้าประเทศเดียวพี่น้องอยู่ทางในกับขาใหญ่ขี้ดื้อพอดมานี่ก่อนขาใหญ่ขี้ดื้อกันเลยพาขาใหญ่เอามาข้างนอกบ่ไหวดื้อเกินพาเอามาท่าอยู่ข้างนอกพี่บังดีด้าบัง เฮ้ยเดี๋ยวยังเก็บภาพบรรยากาศอยู่ที่บ้านพล <วะ S 1> เจริญเมืองปากกระดิงแขวงบริค้าไซมาฝากเด้อพี่น้องเอาไปพอกันในคลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับผมก่อนบ๊ายบาย